คุณเคยได้ยินไหม เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ทางสามแพร่ง ความเฮี้ยน ความขลัง ความหวาดผวา ต่อจากนี้ไป บริษัท KCTV นครสวรรค์ ร่วมกับ ตัวทางเอนเตอร์เทนเมนต์ ขอเชิญท่านพบกับอีกหนึ่งความอาถรรพ์ ของ สามแพร่งฟุตบอล
It's looking really, really good for a place in the semi-finals. Clear. Fernando Torres.
Newcastle United,
Again. Surely sends Liverpool through to the semi-final.
they're the best lads the world ever seen. And we'll cheer them on forevermore. The Toon Army's off to score. How we're the lads, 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 how we're the lads.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับพวกเราวันนี้มาแปลกหน่อย
สวัสดีครับ อะไร มากันแค่สองคนครับหายไปคนหนึ่งไปไหนครับคุณชิน้องต่อเนี่ย
ครับผม น้องต่อก็ตั้งแต่โดน 3-1 คราวที่แล้วไป
อ๋อทำใจ
ยังไม่เห็นหน้าเลยนะ
อ๋อทำใจรู้สึกว่าหนีออกนอกประเทศเลยนะได้ข่าวว่า
หนีออกนอกประเทศนะครับไปที่อิตาลีนะครับอ้าวเช่นเคยนะครับ
ครับผม
รายการสามแพร่งฟุตบอลนะครับ 5 โมงเย็นวันเสาร์เวลาดีๆคือว่าพอหลังจากเราจัดรายการเสร็จปุ๊บประมาณ
ครับ ใช่ครับ
6 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มมีฟุตบอลยุโรปนะครับแล้วก็แต่สัปดาห์นี้เนี่ยก็
ใช่ครับผม มันมีบอลทีมชาติ
จะ เป็นรายการของทีมชาติ
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็มีติดตามเชียร์กันได้นะครับก็ตั้งแต่ทีมชาตินี้จะเตะไล่เวลาเนาะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ ใช่ครับแต่เริ่มตั้งแต่ศุกร์นี้ครับเห็นมีฟรีทีวีถ่ายฮอลแลนด์เจอกับ เช็กเอ้ยสเปนเจอกับเช็กครับผม
นะครับก็วันนี้มาแปลกหน่อยนะครับแล้วก็น้องต่อเขาก็ลาแล้วลาคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
ที่เป็นแฟนคลับเนี่ยที่เข้าไปอ่านใน
ครับ
Facebook ก็น่าจะ
ใช่
อ่านของข้อความของน้องต่อแล้ว
ใช่ผมเห็นยังไม่ทันได้ขึ้นเครื่องเลยเห็นถ่ายรูปคู่แฟนคลับแล้วอะ
<laughs> ใช่ใช่
ตาโตๆแก้มป่อง
นะครับก็มีแฟนคลับของน้องต่อนี่แฟนคลับเยอะนะแฟนคลับแมนยู
โอ้โห ได้ครับ
คือน้องต่อเวลามาจัดรายการก็จะเรียกร้อง
ใช่เรียกความสงสาร
ความสนใจ มีสงสาร
ใช่
นะครับและจังหวะว่าแพ้พอดีไงแพ้ 3-1 พอดี
อือหือ เอาใหญ่เลย
นะ
พูดถึง3-1นี่แต่มีคนแพ้เยอะกว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อนะ
อ่า
อาทิตย์นี้ไม่ค่อยอยากจะมาจัดรายการเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในบรรดา3ทีม3แพร่งเนี่ยแพ้อยู่ทีมเดียว
<laughs> ใช่ครับแพ้น้อยด้วยเนาะ
นะ แต่แพ้เยอะด้วย
อ๋อได้เลยสร้างประวัติศาสตร์ได้แล้วเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์แล้วนะครับนิวคาสเซิล
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้าเรื่องนะคุณผู้ชมครับก็คือ
อ๋อ ครับ
มาประชาสัมพันธ์กันก่อนว่ารายการสามแพร่งฟุตบอลเนี่ยก็เป็นรายการของจริงๆมันเป็นรายการที่พูดถึงฟุตบอล
ครับ ครับ ฟุตบอล
นะครับก็จะเน้นหน่อย
แต่เจาะกลุ่มสามทีม
ครับ
แมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับผม
ครับผมก็มี3ทีมนี้นะครับสำหรับแฟนคลับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเข้ามาใน
ใช่
Facebook ของเรา
ครับผม
นะครับพิมพ์ภาษาไทยไปเลย
พิมพ์ภาษาไทยเลยครับ Facebook สามแพร่งฟุตบอลครับผม
สามแพร่งฟุตบอลพิมพ์เข้าไปเลยแล้วก็ คือตอนนี้มันมีเยอะนะคุณแป๊ะคือมีเยอะเข้ามาเยอะแต่ว่า
เยอะใช่ แต่ไม่ได้แสดงตนว่าเป็นทีมไหนครับถ้าแฟนๆดูอยู่นี่ รบกวนโพสต์บอกนิดนึงพวกผมจะได้จัดหมวดหมู่ได้ว่าอยู่ทีมไหน
ใช่ใช่คือยังไม่สามารถนำคุณเข้าไปอยู่ในหมู่
ใช่ครับผม
ไหนได้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องเป็นสามทีมนี้นะครับอย่างเป็นทีมอื่นสเปอร์อะไรพวกผมก็จัดให้นะครับ
ไอ้ผมเห็นมีอาร์เซนอลนี่แฟนอาร์เซนอล
ใช่เพราะผมเห็นชื่อเขาไอซ์เบิร์กคงเป็นทีมไหนไม่ได้แล้ว
ใช่
ก็เลยเปิดให้เขาเลย
มาแสดงตนว่าเป็นอาร์เซนอลอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวแป๊ะจะจัดให้ไปอยู่ในกลุ่ม
ครับผม จัด ครับผม
ของทีมนั้นๆเลย
จะได้แลกเปลี่ยนทัศนคติของทีมตัวเองกัน
นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับติดตามข่าวคราวใน Facebook แล้วก็รวมถึงในรายการของเราได้ว่าอาจจะมี
ครับผม
meeting เล็กๆนะฮะก็คือ
อ่าใช่ครับผม
สร้างขึ้นมาก่อนให้มันมีครั้งที่1และครั้งต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม อ่าครับ
นะครับแล้วก็สำหรับพิธีกรที่มา2คนในวันนี้ก็อย่างที่บอกไว้น้องต่อเนี่ยไป
ไปแล้วทำเลียเลียแผลชัย
หลบเลียแผลใจ นะฮะก็ไปอิตาลีนะเห็นโพสต์ไว้ไปอิตาลีแล้วก็
ครับ ไปอิตาลีครับ
เฮียโน้ตนะเฮียโน้ตเดอะคอปนี่รู้สึกจะป่วย
อ๋ออันนี้ป่วยป่วยครับไม่สบาย
นะเข้าโรงพยาบาลอยู่สำหรับแฟนคลับของเฮียโน้ตก็ โทรศัพท์ไปสอบถามอาการกันได้
ได้ใช่ครับผม
นะครับก็น่าจะแฟนคลับเยอะพอสมควร
อันนั้นโอ้โหล้นหลามครับคนนั้นผมว่า
<laughs> อ้าวมาพูดถึงช่วงแรกของรายการสามแพร่งฟุตบอลแน่นอนก็ต้องพูดถึงผลของนัดที่แล้ว
ครับ สรุปใช่ครับ อ่าฮะ
ว่ามันเป็นยังไง
ครับผม เอาคู่ไหนก่อนดีครับ
เอา ลิเวอร์พูลก่อนดีกว่า
โอ้เอาลิเวอร์พูลมันใส่ปิงครับโอ้โหเลยโอ้โห
ลิเวอร์พูลนี่มันมีจุดพลิกผันนะ
2-0กินนิ่ม ช่วงนี้ได้ประโยชน์จากกรรมการเยอะครับลิเวอร์พูล
<laughs> ใช่อ้าวแสดงว่าแป๊ะยอมรับเนี่ย
เอ้ายอมรับสิครับผมแต่ กรรมการเป่าไปแล้วครับ
เพราะว่าลูกที่ 1-0 เนี่ยมันเป็นลูกจุดโท่ษ
อาใช่เจสเปียริงโดนเสียบนอกเขตแล้วพอดีพุ่งเข้าไปล้มในเขตโทษนะครับ
ใช่ใช่ คือจังหวะจุดที่มันเกิดเหตุจริงๆเนี่ยถ้าดูกันจริงๆแล้วมันอยู่นอกเขตแน่นอน
อยู่นอก ใช่แต่อันเนี้ยตอนแรกกรรมการนี่เขาเป่าให้ตรงให้ยิงฟรีคิก
ให้เป็นฟรีคิก
แต่พอ นักเตะลิเวอร์พูลเห็นแมนยูทำก็เลยเข้าไปประท้วงมั่งแล้วก็
อ๋อ
และเขาก็เลยไปสื่อสารกับไลน์แมน
อ่า
และไลน์แมนมาสรุปว่าเป็นจุดโทษ
แต่จริงๆตามข่าววันนั้นเนี่ยคนที่ตัดสินว่าเป็นจุดโทษคือไลน์แมนคือผู้ช่วยผู้ตัดสิน
ใช่แต่ไอตามบทวิเคราะห์ของพวกกูรูเนี่ยเขาก็ถามว่าทำไม ต้องไปเชื่อไลน์แมนที่อยู่ไกล
อืม
เพราะว่าไอตัวกรรมการเนี่ยอยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุ
อยู่ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุมากกว่า
ใช่ครับผม
แล้วมีเสียงมาว่าไง
รู้ ก็ไม่ผมไม่
สำหรับแฟนเดอะคอปว่าไงบ้าง
อ๋อ ผลประโยชน์ครับ ก็ยอมรับครับแต่ก็น้อมรับคำตัดสินของกรรมการครับเดี๋ยว
อ๋อนะฮะแล้วพักหลังนี้ได้ผลประโยชน์เยอะอย่างที่พูดไป
อ่าใช่ครับใช่ครับผม
ก็ใน Facebook ของสามแพร่งเนี่ยก็มีโพสต์มาเหมือนกันบอกว่า อะไรนะลิเวอร์พูลเล่น12คนนะมีโพสต์มาเหมือนกัน
เอ้ย อ๋อธรรมดาครับ
แต่แบ๊กก็ไปโพสต์แล้วว่าก็ยอมรับคำตัดสิน
ยอมรับคำตัดสินครับ
นะเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่
นะแต่ฟุตบอลมันต้องมีมากแต่ลูกที่2นี่
โอ้โหโซเลสเลี้ยงเข้ามายิงมุมแคบ
ใสเลย ในเว็บไซต์ soccersuck.com เนี่ยถึงขนาดบอกโซเลสยิงลูกล่องหนเลยนะบอกกันลูกล่องหนแต่ว่ายิงสวยจริงๆ
โอ้โห เหรอครับผม
เป็นการผสมที่เริ่มที่จะลงตัวแล้วนะคู่หน้าเนี่ย
ลงคู่กันด้วยเป็นแมตช์แรก
ใช่
อ่า
ก็คลีนชีทด้วย
กินชีสด้วย
ได้ 2ประตูด้วยถึงแม้จะ
ครับผม
แต่ผมนั่งดูนะนัดเนี้ยผมนั่งดูคือ
ครับ
พอครึ่งหลังเนี่ยกลับข้างกันใช่ไหมกลับข้างแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยจะวิ่งเลยอยู่ลายเดิม
ครับ ครับ อ่า
ก็กลายเป็นว่าจะไปทำหน้าที่ยกล้ำหน้าให้กับ ฝั่งที่ฝั่งบุกของซันเดอร์แลนด์แล้วก็ไปยกค้านสายตาหลายครั้ง
อ๋อ เรียงอ๋อเหรอครับอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> พอดีช่วงนั้นติดภารกิจพอดีครับ
<laughs> หน้าที่ อ๋อคือเหมือนมาใส่แล้วด้วย
ใส่แล้วเห็นนำแล้วก็ยิ้มแล้วผมอะสบายใจไม่มีบอลชายหาดมานี่ก็ไม่กลัวครับซันเดอร์แลนด์
มาคุณผู้ชมจะงงว่าทำไมเกี่ยวอะไรกับบีชบอล
ประวัติศาสตร์ปีที่แล้วครับยิงลูกยิงของดาเรนเบนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เลน่านี่พุ่งไปแล้วครับแต่โดนฉลับบอลชายหาดเปลี่ยนทาง
คือมันเปลี่ยนทางเห็นชัดเจนเลย
และเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นบอลชายหาดของลิเวอร์พูลด้วย
มันมีตราสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ที่ลูกบอล
แฟนบอลหวังดีโยนลงมา
<laughs> ก็ไม่อยู่ไม่มีทั้งบีชบอลและไม่มีทั้งดาเรนเบน
อ่าใช่ครับ
มันก็เลยไม่มีอะไรเลยซันเดอร์แลนด์
ก็ ไม่น่ากลัวครับ
ก็3แต้มไปตอนนี้ยังไงแล้วเนี่ยตอนนี้สถานการณ์
สามแต้ม อ๋อก็ตามหลังสเปอร์ที่ห้านี่อยู่ห้าแต้มครับแข่งมากกว่าหนึ่งนัด
ที่5ที่6นี่มันสิทธิไปเล่นถ้วยยุโรปเหมือนกันนี่เหมือนกันปะ
อ่าที่หกนี่ในกรณีนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า คู่ชิง FA ครับเนี่ย อีกสายหนึ่งมันเป็น น่าจะเป็นแมนยูกับแมนซิตี้
คือแมนยูกับแมนซิตี้แน่นอนแล้ว
อ่า เขาน่าจะจองโควต้าแชมเปี้ยนลีกและอีกสายหนึ่งมันเป็นสโต๊ก กับ
ใช่ใช่สโต๊กกับ
สโต๊กกับ
อะไรนะอีกทีมหนึ่ง
โบตันนะฮะ
หน้าผมจำผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า ก็คือมันมีปัญหาตรงที่ว่าอีกสายหนึ่งเนี่ยมันได้ไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ก็คืออันเนี้ยถ้าสมมุติว่า ต่อให้ชนะเขาก็คงสละสิทธิ์ไม่ไปยูฟ่าครับเพราะว่าชนะ FA ครับเนี่ยจะได้ไปยูโรปาลีกก็จะเป็นสิทธิ์ของรองแชมป์ไปแล้วก็จะมาตัดโควต้าในส่วนของในอันดับตาราง
อื
อย่างลีก
มเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
ในฤดูกาลนี้ถ้าสิ้นฤดูกาลเนี่ยโควต้าแชมเปี้ยนลีกก็คือแน่นอนว่า4 ทีม1
สี่ทีม
2 3 4 ซึ่งมันก็น่าจะอยู่ใน
อ่า
แมนยูเชลซีแมนซิตี้
แมนยู ตี้ อาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์
อาร์เซนอล เนี่ยมันต้องแย่งกันอยู่ประมาณเนี้ยต้องมีหนึ่งในเนี้ยหลุดเข้ามาเป็นที่ห้า
อ่าครับหรือ ใช่ครับ
ซึ่งที่ห้าก็จะได้ไปยูโรป้า
ใช่ครับผม
ที่หกไม่ได้ไป
อ่าใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันมีส่วนสำคัญตามสเปอร์เยอะไหมตอนนี้ลิเวอร์พูล
ห้าแต้มแข่งมากกว่าหนึ่งนัดครับ
โอ้โหก็เหมือนแปดก็เหมือนแปดแต้ม
แต่ แต่สเปอร์ช่วงหลังก็ หลุดฟอร์มบ่อยนะครับ
โอ้ยผมว่าก็สูงสุดแล้วมั้งที่หกเนี่ยผมว่านะ
ฮะ โอ้ยไม่ได้ครับมัน
เพราะว่ามันมี something wrong กันอยู่ไงเรา
ต้องทิ้ง